แฟนคลับเดือด แม่สไปร์ท SPD ลบรูปเก๋ไก๋ออกจากโซเชียลและกด follow อุงเอิง เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดกันแบบสองมุมเหมือนเดิมนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดกันนะ คือแม่สไปร์เนี่ยเขาลบรูปเก๋ไก๋อะออกจากโซเชียลหมดเลย แล้วก็ไปกด follow อุงเอิงทำเอาแฟนคลับเนี่ย ทั้งสองฝ่ายอะเนาะเออก็คิดเห็นต่างกัน บางคนก็ยัง move on ไม่ได้เงี้ยก็มาเม้นกันเดือดเลย บางคนก็มาเม้นว่าเอ่อโซเชียลเนี้ย เก๋ไก๋เป็นคนสมัครให้แม่ไม่ใช่หรอทำไมมาลบรูป ลบทำไม อะไรอย่างงี้ คนก็มาตอบอีก เอ่อแฟนคลับอีกฝั่งหนึ่งก็มาตอบว่าเอ่อ ใดๆก็ตามโซเชียลเนี้ยมันก็เป็นโซเชียลของแม่แม่เขาจะทำอะไรใดๆก็ได้ ประเด็นเนี้ยคือ มันก็เคารพสิทธิ์ของแต่ละคนก็จริงนะแม่เขาอาจจะคิดว่าลบรูปออกเพราะว่า แฟนเก่าก็คือแฟนเก่าเลิกกันไปแล้วก็อาจจะแคร์ความรู้สึกของอุงเอิงที่เป็นแฟนใหม่ของสไปซ์หรือเปล่า ก็เลยลบลบรูปออกไป หรือสไปซ์อาจจะเป็นคนมาขอให้ลบ เพราะว่าคุยกับแฟนมาว่าไม่อยากเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ย ประเด็นมันก็คงเหมือนกับคนทั่วไปอะเนาะที่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในสื่อในเป็นบุคคลสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนแฟนก็เข้าใจว่าเออรูปแฟนเก่ามันก็ผ่านมาแล้ว ไม่ต้องลบก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แต่บางคนก็แต่ส่วนใหญ่เลยดีกว่า มันก็เป็นอารมณ์แบบงี่เง่าเนาะเออประสาทแดกบ้าง นิดหน่อยหรือว่าบางคนก็ประสาทแดกเยอะ คือเรื่องราวเก่าๆบางทีไม่อยากเห็นโอเคแค่แบบคุยกันว่าเออขอไม่เห็นได้ไหม ตามจริงไม่เห็นได้ไหมอีกฝั่งหนึ่งผมคิดนะ ก็ไม่ต้องไปดูแค่นั้นเองมึงก็ทำปัจจุบันให้ดีทำกับคนปัจจุบันให้ดีก็จบแล้ว แต่บางคนไม่คิดอย่างนี้ไงก็เข้าใจ ถ้าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ลองคุยกันอะไรเงี้ยเรื่องง่ายๆใช่ไหมเก๋ไก๋เองอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าอ๋อก็ก็ไม่เป็นไรนี่หรือเก๋ไก๋อาจจะเสียความรู้สึกก็ได้ว่าทำไมต้องลบรูปฉันอะไรแบบนี้ใช่ปะเออมันมันก็ มันก็เป็นความคิดที่ต่างคนต่างคิดอะต่างคนต่างความรู้สึกเราก็ไม่รู้นะว่าเก๋ไก๋รู้สึกยังไงแล้วเลือกกันยังไงสไปซ์รู้สึกไงแม่สไปซ์รู้สึกไงอะไรแบบเนี้ยส่วนก็มีคอมเมนต์อีกยกตัวอย่างแบบคอมเมนต์เด่นๆขึ้นมานะมันก็จะมีอืมเขามาพูดถึงสไปซ์น่าจะเป็นแฟนคลับของเก๋ไก๋อะ ก็มาพูดว่าที่มีวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะเก๋ไก๋นะทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อีกฝั่งหนึ่งก็มาโต้เลยมันไม่เกี่ยวนะเออมันเขาก็ทำของเขาเองขึ้นมา อืมมันก็เกี่ยวทั้งสองอย่างแหละอ่าถ้าพูดถึงฝั่งเก๋ไก๋อะ ถ้าเก๋ไก๋ ไม่ดังมาก่อนแล้วพาสไปซ์ขึ้นมาทำสไปซ์อาจจะไม่ได้มาทำในจุดนี้ก็ได้อาจจะไปทำในจุดอื่นก็ได้หรือว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นแฟนกันแต่สไปซ์เนี่ย มาเริ่มทำหลังจากที่เก๋ไก๋ดังแล้วอาจจะ ดังกว่าหรือว่าดังน้อยกว่าหรือก็เป็นช่องที่ดังอยู่พอสมควรมันก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีถูกปะแต่นี่มันเป็นความคิดของคนที่ฝั่งตรงข้ามกันไงเออการเมืองก็เป็นอย่างนี้ แฟนกันก็เป็นอย่างนี้ครอบครัวก็เป็นอย่างนี้มันก็มีความแตกแยกเสมอเพียงแต่ว่า คนที่คิดต่างอย่าไปใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันแล้วแบบลองใช้ความเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลองใช้ความเข้าใจให้กันมันน่าจะดีกว่าเนาะเพราะว่าต่างคนมันคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะต่างคนต่าง ไม่รู้ที่มาด้วยเออถ้าเกิดเราเป็นคนที่มาเป็นแฟนคลับแล้วมาคอมเมนต์นะนะเราไม่รู้หรอกว่าเขาเลิกกันดีหรือไม่ดียังไงแต่เขาเลือกถูกจุดที่ ตอนเลิกกันเนี่ยก็ไม่ได้มาสาดเสียเทเสียใส่กันให้มันเสียหายกันไปทั้งคู่เพราะตัวเองก็เป็นบุคคลสาธารณะอยู่ในสื่ออยู่แล้วอ่ะยิ่งมาสร้างปัญหาก็ก็มีแต่เดือดร้อนแล้วเรื่องมันก็บานปลายถูกไหมเออส่วนแฟนคลับเองก็เข้าใจนะว่าต่างคนต่างก็เป็นห่วง ในในในเขาเรียกว่าไอดอลของตัวเองถูกไหมแล้วก็มีความคิดในแบบของตัวเองเออแต่ไม่ชอบให้มาเถียงกันเลยอะเตือนตลอดนะเวลามีประเด็นอะไรต่างๆแบบสายเผือกเราก็เป็นสายเผือกเนาะเราก็อยากรู้เรื่องชาวบ้านเขานั่นแหละ แต่เวลาไปคอมเมนต์กันไปเถียงกันแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาบานปลายไปทำอะไรไม่ดีต่อกันมันก็ไม่โอเค แค่ทัศนคติต่างกันความคิดเห็นต่างกันก็อ่ามาถามมาตอบกันได้แต่ใช้คำพูดให้ดี ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแฟนหรือว่าการทำงานหรือว่าการเมืองอะไรอย่างเงี้ยหรือคุยประเด็นต่างๆที่มันเป็นทางสังคมทางที่เราเจอ คุยกันดีๆใช้คำพูดดีๆคิดต่างไม่ใช่ไม่ได้แปลว่าอีกฝั่งหนึ่งผิดเว้ยอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์คิดของเขาถูกปะเออเขาลบด้วยคนเอาไม่งั้นอีกฝั่งนึงเขาต้องโกรธคุณเหมือนกันนี่ว่าเฮ้ยมึงคิดไม่เหมือนกูมึงผิดนะอะไรอย่างเงี้ยถูกปะไม่มีใครผิดใครถูกครับต่างคนต่างมุมมองใช่ไหมอ่ะใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันนะไม่มีใครผิดใครถูกย้ำแล้ว <laughs> แล้วก็ฝากกด follow กดไลค์ให้เอ็มตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยให้กำลังใจกันเยอะๆนะ